กับข้าวมาแล้วจ้า นี่วัตถุดิบที่พ่อบ้านเอามาโยนเอาไว้ให้เรา ลูกชิ้นปลา อันนี้ก็คือเอาไปต้ม น้ำเกลือสองสามรอบก่อนนะคะ แล้วก็เครื่องก็ตามนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเมนูอะไร
ผัดพริกแกงนะคะ กับน้ำมันคาโนล่าให้หอมก่อนเลย อันดับแรกเป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็นี่เลยจ้า เครื่องของเราแน่นๆเลย กระชายใบมะกรูด แล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ ผัดทุกอย่างให้หอมก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะจามนิดนึงขั้นตอนนี้ แล้วก็โยนน้องลูกชิ้นปลาของเราลงไปผัดค่ะ เนื้อเด้งหนึบมาก จากนั้นนะคะก็คือใส่น้ำเปล่าลงไปจ้า แล้วก็ เคี่ยวให้ทุกอย่างเดือดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยโยนน้องมะเขือเปราะลงไปจ้ามะเขือของเราจะได้ไม่ดำนะคะ วิธีทำง่ายมาก ปิดฝาจ้า เปิดมาอีกทีแท้แท้สุกแล้วจ้า น่ากินแล้วเนอะจริงๆแค่นี้ก็น่ากินแล้ว ปรุงด้วยเกลือชมพูนะคะ น้ำปลาเมกะเชฟ แล้วก็ความหวานจากหล่อฮังก๊วยสีทองค่ะ ง่ายมากเลยเมนูของเรา ไอ้นี่นะคะนางเอกของเราก็คือใช้นมถั่วเหลืองค่ะ เหมือนเดิมเลย เราจะเติมทีหลังนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้เมนูนี้เนี่ยมันแตกมัน จากนั้นเราก็ใส่พริกสดลงไปเลยจ้า พริกเหลืองพริกแดงนี้ตัดสีเขียวด้วยใบโหระพาหอมๆของเรา ง่ายเนอะกับข้าวบ้านนี้ มาจ้ะ ตักใส่ถ้วยถ่ายรูปสวยๆกันจ้า รสชาติครบรสนะคะ ขนมจีนต้องมาแล้วเนาะแบบเนี้ย ใครมีขนมจีน เอามาจิ้นได้เลยค่ะ